ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าวค่ะพบกับดิฉันดร.นิศากร ไพบูลย์สินทาง FM 89.5 MHz ค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของโควิด -19 ก็ยังมีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเราก็ไม่ควรที่จะต้องวิตกกังวลกันจนเกินไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีราชกิจจานุเบกษาให้ คนไทยนะคะสามารถที่จะสวมหน้ากากนะคะตามอัธยาศัยนะคะแล้วแต่ละบุคคลค่ะว่าจะ ต้องการสวมหน้ากากกันหรือไม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากว่าเราไปยังที่มี คนแออัดนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันอาจจะ ไม่ค่อยจะปลอดภัยนักเราก็สามารถที่จะนำหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะการที่เราจะป้องกันดูแลตัวเองนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ พกเจลแอลกอฮอล์ติดมือไว้นะคะสำหรับที่ต้องการจะล้างมือนะคะแต่ว่าเราไม่มีสถานที่อำนวยที่เราจะทำการล้างมือได้เราก็สามารถที่จะนำเอาเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดเพื่อป้องกันฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะตลอดจนการรักษาระยะห่างนะคะหรือว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยดังที่ดิฉันได้กล่าวเรียนมาข้างต้น คุณผู้ฟังคะวันนี้เราก็นำเรื่องราวของการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด -19 ค่ะเป็นการแพร่ระบาดที่รวดเร็วนะคะแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยก็น้อยลงค่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็สามารถที่จะ ดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ค่ะจะเป็นอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดนะคะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะทางด้านกระทรวงสาธารณสุขได้รายงานสถานการณ์จำนวนผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ที่มาเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะในช่วงของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า 1,000 รายค่ะแล้วก็มีการ ผู้ป่วยที่นำเข้ามาเป็นรายใหม่ๆก็มีเฉลี่ยนะคะในการที่จะรักษาอยู่ที่170รายนะคะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ มากทีเดียวนะคะเนื่องจากว่า ตอนนี้นะคะไวรัสโควิด -19 มีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็สายพันธุ์ล่าสุดนะคะก็คือสายพันธุ์ EG 5.1 นะคะก็พบว่ามีการแพร่ระบาดที่รวดเร็วดังนั้นนะคะสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยตอนนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ที่มาเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉลี่ยกว่า 1,000 รายค่ะนี่ก็เป็นสถิติจากกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะในสัปดาห์ของต้นเดือนที่ผ่านมานะคะจำนวน 25 คนก็เฉลี่ยที่จะเสียชีวิต 3 คนต่อวันค่ะซึ่งจากตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะมาจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือประมาณปลายเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะสถิติก็อยู่ที่จำนวน 727 คนค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบหรือว่ามีผู้ป่วยอาการหนักนะคะจำนวน214คนแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจจำนวน114คน แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มีผู้ที่ได้รับการ ฉีดวัคซีนนะคะจำนวนกว่า144ล้านเข็มนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเข็มแรกนะคะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างมากนะคะอยู่ที่57ล้านเข็มเข็มที่2นะคะอยู่ที่53ล้านเข็มแล้วก็เข็มที่4จำนวนก็จะลดลงนะคะอยู่ที่33ล้านเข็มค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ ซึ่งเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้เปิดเผยข้อมูลของโควิดสายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ถือว่าเป็นการ กลายพันธุ์นะคะที่ใหม่ทีเดียวนะคะเราก็จะ เรียกว่าเป็นโควิดสายพันธุ์ EG.5.1 นะคะว่าสายพันธุ์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นเหลนนะคะของสายพันธุ์ XBB.1.9 แต่เมื่อเทียบตัวต่อตัวแล้วนะคะก็ จะมีสถานะการขยายตัวของการระบาดเนี่ยนะคะมากกว่านะคะตัวเดิมก็คือ XBB.1.16 นะคะที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าที่ในนครนิวยอร์กนะคะมีการระบาดเนี่ยอยู่ถึง 52% แล้วก็สถานการณ์โควิดของอเมริกานะคะทางด้านข้อมูลของ USCDC ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาก็ได้ชี้เห็นว่าโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยนะคะก็คือ XBB.1.16X นี่นะคะยังคงระบาดสูงสุดนะคะในอเมริกากว่า30%ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะที่บ้านเรานะคะ EG.5 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ได้ทำการกลายพันธุ์จากสายพันธุ์เดิมนะคะก็คือ XBB.1.16 นะคะพบว่ามีอัตราที่ตรวจพบเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะเฉลี่ยนะคะทั่วประเทศไทยเนี่ยนะคะก็อยู่ที่13%แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ฟังก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าทั่วโลกนะคะก็ได้มีการจับตาเฝ้าระวังสายพันธุ์ย่อยของโควิดอยู่นะคะแล้วก็อัตราที่พบในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะคะก็จะอยู่ที่แถบตอนกลางและตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของโควิด -19 นะคะที่เรายังคงต้องนำมาเสนอให้กับคุณฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าจะได้มีการดูแลตัวเองนะคะในเรื่องของ สุขภาพ ทีนี้กลับมายังบ้านเรานะคะเรื่องราวของการเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยค่ะคุณฟังคะตอนนี้นี่นะคะก็ถือว่า มีนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งเลยนะคะซึ่งจากการจัดอันดับของเว็บไซต์ TravelNet มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทยนะคะทั้งสิ้นนะคะตั้งแต่ ต้นปีนะคะคือมกราคมนะจนถึงกลางปีนะคะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก็มีทั้งสิ้นนะคะ 22.78 ล้านคนซึ่งก็นำรายได้เข้าประเทศนะคะกว่าพันล้านบาท คุณผู้ฟังทราบไหมคะในช่วงวันหยุดนะที่ผ่านมานะคะที่รัฐบาลได้มีการประกาศให้หยุดนะคะในวันที่31กรกฎาคม ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวนะคะเฉลี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยกว่าวันละ 80,000 คนเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีผลสำรวจของ The Pew Research Center ของสหรัฐอเมริกานะคะในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าอาหารไทยเนี่ยได้รับผลโหวตเป็นอาหารยอดฮิตอันดับที่3ของอาหารเอเชียที่ขายดีในอเมริกาค่ะแล้วก็รองนะคะเพียงแค่อาหารจีนแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะตามมาก็คืออาหารไทย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลนะคะที่ได้มีการส่งเสริมเมืองท่องเที่ยวของไทยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยแล้วก็ชูซอฟต์พาวเวอร์ค่ะก็คืออาหารไทยนะคะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอาหารที่เราเรียกว่า gastronomy tourism นะคะ gastronomy tourist นะคะอยู่ในกระแสนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะในขณะนี้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเพราะว่าประเทศไทยนะคะกลายเป็นปลายทางของการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อน เพราะว่าการที่นะคะจะเดินทางในประเทศเขาเพราะว่าค่าครองชีพเขาค่อนข้างสูงถูกไหมคะเขาสามารถที่จะนำเงินนะคะมาท่องเที่ยวนะคะในบ้านเรานะคะได้อย่างสบายเพราะว่าที่พักก็ดีอาหารก็ดีนะคะสิ่งแวดล้อมก็ดีการคมนาคมนะคะก็สะดวกปลอดภัย จึงทำให้ปีนี้นี่นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้นะคะกว่า 2.38 ล้านล้านบาทเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสิทธิของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า25ล้านคนนะคะดังที่ดิฉันได้เปิด เผยในเรื่องของข่าวสารไปนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงกรกฎานะคะกลางปีนะคะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วทั้งสิ้น22ล้านคนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ รายงานจากสถาบันวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์มาสเตอร์การ์ด ในเรื่องของแนวโน้มการท่องเที่ยวทั่วโลกของปีนี้นะคะซึ่งจากรายงานของ Travel Industry Trend 2023 นะคะก็ได้นะคะ โหวตให้ประเทศไทยนะคะติด1ใน10นะคะของจุดหมายปลายทางยอดนิยมของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะในแถบ เอเชียแปซิฟิกค่ะเพราะว่าประเทศไทยก็มีเสน่ห์นะคะที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ และจากการจัดอันดับนะจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะที่ต้องการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยคุณฟังทราบไหมคะว่าเขาต้องการที่จะสัมผัสประสบการณ์ด้านวัฒนธรรมและสถานท่องที่ ท่องเที่ยวต่างๆนะคะมากมายในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเกาะสมุยเชียงใหม่นะคะหรือแม้แต่ทางภาคอีสานนะคะก็มีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะที่ต้องการที่จะมาสัมผัสกับเสน่ห์นะคะของประเทศไทยที่เขาคุ้นเคยนะคะคือไม่ใช่ว่ามาครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะคะมาแล้วก็มาซ้ำอีกนะคะมาซ้ำอีกนะคะแล้วนะคะก็ถือว่าประเทศไทยนะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการใช้จ่ายด้านประสบการณ์ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะร้อยละ 40.5 เมื่อเปรียบเทียบกับนะคะเมื่อปี 2562 4 ปีที่แล้วก่อนโควิดนะคะก็ถือว่าการใช้จ่ายเพื่อสิ่งของเพิ่มขึ้นร้อยละ 24 แต่อย่างไรก็ตามนะคะรายงานของ Mastercard ก็ได้มีการระบุข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะว่าการท่องเที่ยวพักผ่อนและการเดินทางเชิงธุรกิจมีอัตราการเติบโตใกล้เคียงกันค่ะเนื่องจากว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะอัตราการจองเที่ยวบินเพิ่มสูงขึ้นและในต้นปีนี้นะคะอัตราการจองเที่ยวบินขององค์กรก็มีการเติบโตเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเมื่อเทียบเท่ากับการจองท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปพักผ่อนส่วนบุคคลนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็จะต้องนะคะมองไปที่จุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยว ที่เดินทางเชิงธุรกิจนะคะแบบนักธุรกิจด้วยนะคะในเรื่องของศูนย์ประชุมนะคะการจัดแสดงสินค้าต่างๆนะคะเหล่านี้นะคะก็จะได้ประโยชน์นะคะในการที่จะมาสัมผัสนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ยังได้มาทำงานอีกด้วยนะคะ คุณฟังคะในเรื่องราวของ การเปิดประเทศนี้นะคะแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินทางไปสัมผัสประสบการณ์อย่างที่ต่างๆในประเทศไทยค่ะ ก็ถือว่า ทำรายได้เข้าประเทศนะคะหากว่าคุณฟังนะคะเจอนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามานะคะก็เราก็สามารถที่จะใช้รอยยิ้มของเรานี่แหละค่ะโดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์เลยนะคะมอบให้กับเขานะคะก็จะทำให้เขาประทับใจ ไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองแห่งรอยยิ้มใช่ไหมคะเป็น Land of Smile นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันในช่วงมองรอบด้านค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะมองรอบด้านนะคะเราก็ยังคงอยู่นะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะเนื่องจากว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้แสดงความยินดีนะคะกับ นิตยสาร Times นะคะที่ได้มีการจัดอันดับให้จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ภาคอีสานของประเทศไทยติดอันดับ 50 สถานที่ยอดนิยมของโลกนะคะประจำปีนี้นะคะซึ่งทางด้านนิตยสาร Times ก็ได้ระบุว่าจังหวัดภูเก็ตมีทิวทัศน์ธรรมชาติและมีหาดทรายที่งดงามแล้วก็ยังมีส่วนผสมทางวัฒนธรรมจากงานเทศกาลต่างๆที่ลงตัวเหมาะที่จะมาท่องเที่ยวกันเป็นแบบครอบครัวแล้วโรงแรมที่พักนะคะก็มีทุกระดับนะคะมีหลากหลายราคาให้เลือกนะคะ ทางด้านภาคอีสานนะคะก็ติดอันดับ50สถานที่ยอดเยี่ยมของโลกเช่นกันนะคะในส่วนของภาคอีสานก็จะเป็นสถานที่ที่มีอาหารที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะอย่างเช่นเรื่องของส้มตำ ลาบที่มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวและอุดมไปด้วยสมุนไพร นอกจากนี้แล้วนะคะภาคอีสานก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามด้วยค่ะดังนั้นการที่ถูกคัดเลือกโดยนิตยสารไทม์นะคะก็เป็นการเสนอชื่อจากเครือข่ายของสื่อสารมวลชนและนักเขียนของนิตยสารไทม์ทั่วโลกค่ะจึงทำให้นะคะ จังหวัดภูเก็ตและภาคอีสานของประเทศไทยติดอันดับ50สถานที่ยอดนิยมของโลกประจำปีนี้ค่ะ 2023 หรือว่า 2566 นะคะก็คือเป็น World Greatest Places นะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ Skytech ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยอิสระด้านธุรกิจการบินและขนส่งทางอากาศก็ยังได้จัดอันดับให้สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพประเทศไทยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ 68 โดยขยับขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ 9 อันดับค่ะ การพิจารณาในเรื่องของสนามบินนะคะลูกค้าก็จะเป็นคนมอบให้กับสนามบินในด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านเช็คอินการเดินทางขาเข้าการต่อเครื่อง ตลอดจนเรื่องของความปลอดภัยการตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็การเลือกซื้อสินค้านะคะดังนั้นค่ะหากว่าทุกภาคส่วนนะคะ ได้มีการ แสดงศักยภาพของประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็คงจะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้ามาประเทศไทยแล้วก็ประทับใจไปอีกนานแสนนานนะคะซึ่งการท่องเที่ยว ของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราคงไม่อยากจะให้เขามาแค่ครั้งเดียวแล้วจากไปถูกไหมคะเราก็อยากให้เขามาซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกๆปีนะคะมาคนเดียวนะคะปีต่อไปก็พาครอบครัวมานะคะหรือว่ามาทำธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ คุณฟังคะเราไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นที่ทราบกันนะคะว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวค่ะจึงทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานนะคะอย่างมากเลยค่ะดังนั้นนะคะการแก้ปัญหาของญี่ปุ่นนะคะก็คือเขาได้มีการจ้างคนวัยเกษียณนะคะเข้ามาทำงานเพิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะเนื่องจากว่า ญี่ปุ่นนะคะเป็นประเทศที่มี ประชากรหลายมิติ คนสูงวัยจำนวนมากนะคะต้องเสียชีวิตลำพังอย่างโดดเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียชีวิตไปเพราะแก่ชรานะคะ หรือว่าไปจนถึงการฆ่าตัวตายค่ะ ดังนั้นนี่นะคะไม่ใช่แค่คนสูงวัยที่มีปัญหาเช่นนี้นะคะคนหนุ่มสาวซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ของญี่ปุ่นก็มีการฆ่าตัวตายสูงเช่นกันค่ะโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงโควิดระบาด ที่ผ่านมานี้นะคะ ดังนั้นญี่ปุ่นค่ะจึงได้มีการแก้ปัญหาด้วยการยืดอายุเกษียณจากงานนะคะออกไปให้นานขึ้นนะคะมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ตอนนี้ค่ะก็มีการขยายผลนะคะไปในบริษัทต่างๆนะคะอย่างเช่นบริษัทซูมิโมโตเคมีคอลก็ได้มีการขยายอายุเกษียณ จาก60ปีเป็น65ปีแล้วก็เริ่มมีผลนะบังคับใช้แล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณฟังคะคน ที่เกษียณของญี่ปุ่นนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะที่จะเข้ามาทำงานต่อนะคะเนื่องจากว่าเงินเดือนเนี่ยลดลงกว่าเดิมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเขาได้มีการ เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของเงินเดือนจากเดิมนะคะ60ปีนะคะบางบริษัทเนี่ยก็ขยายเป็น64ปีนะคะแล้วก็ให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะคะอีก2เท่าด้วยซ้ำไปนะคะก็จึงทำให้นะคะในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานเนี่ยนะคะก็จะ ช่วยได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามค่ะมีการคาดการณ์จาก Include World Institute นะคะก็ได้มีการระบุว่าญี่ปุ่นจะประสบการขาดแคลนแรงงานมากถึง11ล้านคนในปี 2040 นะคะก็เหลือเวลาอีกไม่มากนะคะตอนนี้ก็ 2023 แล้ว คุณผู้ฟังคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังมีอุตสาหกรรมที่เป็นภาคบริการอย่างร้านอาหารโรงแรมก็ประสบภาวะขาดแคลนแรงงานเช่นกันค่ะก็ได้มีการจ้างแรงงานที่เป็นคนสูงวัยนะคะเช่นบริษัท Toridor Holding ก็ยืดอายุเกษียณจาก 65 ปีเป็น 70 ปีค่ะแล้วได้มีการเตรียมข้อจำกัดเรื่องอายุในการทำงานสำหรับคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ค่ะเพราะว่าบริษัทก็มีเครือ บริษัทต่างๆนะคะที่ทำธุรกิจด้านอาหารแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายค่าตอบแทนให้พนักงานสูงวัยที่เกษียณในวัย 60 ปีและต้องการที่จะกลับมาทำงานกับบริษัทค่ะทำให้พวกเขานะคะได้รับเงินเดือนราวๆ 85% ของพนักงานประจำและอัตราที่เพิ่มขึ้นจากค่าแรงก่อนหน้านี้นะคะก็เพิ่มขึ้นถึง 78% และบริษัทก็จะรักษาแรงงานเอาไว้นะคะจนถึงอายุ 65 ปีค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเทรนด์นะคะที่กำลังจะกลายเป็นเทรนด์หลักของญี่ปุ่นเนื่องจากว่าแรงงานที่ขาดแคลนนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างประเทศแล้วก็แรงงานภายในประเทศเนี่ยคนเกิดใหม่นะคะน้อยลงคนรุ่นใหม่มีน้อยลงแต่ในขณะเดียวกันคนสูงวัยที่ยังสามารถทำงานได้ก็ยังคงได้รับการว่าจ้างให้ทำงานต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะนอกจากนี้นะคะ การที่คนญี่ปุ่นนะคะเมื่อเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะทุ่มเทการทำงานมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่สำนักข่าวบลูมเบิร์กค่ะได้รายงานว่า หลังจากนี้ไปนะคะก็จะมีบริษัทนะคะหลายๆบริษัทค่ะอย่างเช่นบริษัทอิโตชุนะคะก็ได้มีการพัฒนาระบบการทำงานของคนญี่ปุ่นเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นอันดับแรกๆค่ะนอกจากว่าเขาจะพัฒนาให้บริษัทมีความสามารถในการแข่งขันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นคู่แข่งในประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะเขาก็ยังใช้นโยบายที่สวนทางกับการทำงานแบบญี่ปุ่นเดิมๆค่ะก็คือการทำงานอย่างหนักทำงานอย่าง เรียกได้ว่ากดดันตัวเองมากๆเลยนะคะจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตจากการทำงานแต่วิธีการทำงานแบบใหม่นะคะที่ได้มีการเอามาใช้นะคะก็คือการห้ามไม่ให้ทำงานเกิน 2 ทุ่มค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะไม่มีการทำงานล่วงเวลาไม่มี OT อีกต่อไปนะคะเรียกได้ว่านะคะเป็นการเพิ่ม productivity ในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันนี้นะคะก็เหมือนกับว่า ให้มีการสมดุลนะคะกับ ชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการทำงานค่ะเพราะว่าวัฒนธรรมการทำงานของญี่ปุ่นนะคะทางด้านบริษัท อิโตชุนะคะก็บอกว่ามีห้วงเวลาทำงานน่ะที่ยาวนานมากๆนะคะแล้วพอเลิกงานเนี่ยก็จะไปสังสรรค์นะคะกับเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็นะคะมีความมักจะมีผลกระทบนะคะกับผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาก็จะต้องมีลูกนะคะที่ต้องคอยดูแลแล้วไหนก็จะต้องมารักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่ไปก็ไม่ได้นะคะแล้วก็มีงานหนักนะคะกลับไปบ้านก็ต้องทำงานบ้านอีกเรียกได้ว่าภาระมากมายดังนั้นนะคะการสั่งนะคะไม่ให้ทำงาน OT หรือว่าล่วงเวลาหรือว่าไม่ให้ทำงานดึกเกิน 2 ทุ่มนะคะของบริษัทก็ถือได้ว่าเป็นการลดแรงกดดันนะคะแล้วก็หลังช่วงโควิดระบาดเนี่ยพนักงานก็จะมีทางเลือกมากขึ้นใช่ไหมคะในการทำงานเพิ่มขึ้น2วันต่อสัปดาห์แล้วบริษัทก็ลดชั่วโมงการทำงานลงนะคะจาก8ชั่วโมงเป็น6ชั่วโมงเพื่อให้พนักงานกลับบ้านได้เร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยการทำงานแบบที่เป็นการ ลดชั่วโมงการทำงานลงนี้นะคะทางด้านรองประธานอิโตชุก็บอกว่ามันจะทำให้นะคะพนักงานของบริษัทเนี่ยนะคะทำในช่วงเวลาของการทำงานเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเลิกงานไปแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะคะในเรื่องของการทำงานแล้วก็เขาเชื่อว่าพนักงานนะคะจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อออก ออฟฟิศเร็วนะคะพนักงานก็ไม่มีความรู้สึกว่าผิดนะคะที่ได้ออกออฟฟิศเร็วกลับบ้านเร็วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนโยบายนะคะที่ทางบริษัท อิโตชุโดย CEO โอกาฟูจินะคะก็บอกว่ามันเป็นนโยบายที่ทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นพนักงานชายหรือว่าพนักงานหญิงก็ตามค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวของทางด้านประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มี ทั้งเรื่องของสังคมสูงวัยนะคะแล้วก็เรื่องของการทำงานนะคะที่ ต้องทำงานอย่างแบบที่เรียกว่า ทำงานอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตนะคะที่ดีมากขึ้นนะคะกำลังที่จะมีการพัฒนานะคะเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะรายการมุมมองข่าวนะคะก็จะนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจมาเพิ่มมุมมองให้กับคุณผู้ฟังนะคะว่านะคะในต่างประเทศเป็นอย่างไรและในบ้านเราเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ฟังค่ะวิธีที่จะเปลี่ยนคนอื่นดีที่สุดนะคะก็คือเปลี่ยนมุมมองของตัวเรานี่แหละค่ะก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะอย่างน้อยที่สุดการคิดบวกมันก็ทำให้ทุกคน มีความสุขนะคะความคิดต่างๆนี่นะคะเราจะคิดดีก็ได้นะคะเราจะคิดไม่ดีก็ได้มันอยู่ที่มุมมองของเราค่ะอยู่ที่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกอะไรนะคะวันนี้รายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้กับคุณผู้ฟังหมดลงแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม